สีดา หาปลาข่อนนำกันบ่นี่
ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อน
นะ ข่อนคักข่อนแน่
ข่อนเจ้เดียว
เสียงน้อย
ตัวบ่ใหญ่
ไปปล่อยซะ
โอ้ย บืนปีนี้ก็มีเลย
น่ะ นี่ก็บืนหาน้ำแล้ว
จะมาไปปล่อย โอ้ คืออยู่ได้แล้วมันเด็ดดอก
เก็บ เก็บ เก็บ
ให้ดูก่อน
เก็บแต่คุ
มาจับปลาข่อนนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เกือบบ่มาเอา
เกือบบ่มาเอา เกือบแม่นบกถิ่มเบิดบ่
ลักหนีแล้วซุ้มหนึ่ง
ลักหนี
บืนหาน้ำให้
บืนหนีแล้ว <laughs> ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งดำเนาะ อยู่ในสาเฮาแหละ แฮงสิหลาย แต่ว่าตัวสิตัวน้อยจังซี่ละ เก็บเอา เอามาปล่อย นั่นๆ ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาเก็บเอา เก็บเอา
หนูก็มาลักกิน
กินก็มันก็อยากคือกัน ยินดดๆๆเลย
ยื่นขี้ตมใส่ตาคน
ยังคักแฮงมันเต็มหน้ากล่องไปเลย
ตัวนี้บ่
โอ้ เนาะ ปลาเข็งน้อยๆ ค่ะ นี่ โอ้ย ก็จะออกแบบ ตัวน้อยใช่ไหมเนาะ
มันก็นี่ใหญ่ ใหญ่มันก็สิใหญ่แหละเนาะ มันสิส่ำปลาเข็งนี่แหละ ปลาเข็งก็สิส่ำปลาหมอนะ ปลาหมอก็ส่ำปลาเข็ง
มันฝนมันมาหลา เพราะว่ามันจัง มันไข่หลา มันเลยโตบ่ใหญ่
ไข่ตัวมันมีพอได้เล็มเนี่ย โอ้ย เจ้าก็บ่ถืก กำบ่แม่น ดีดใส่ตาคนคือแม่น กำแฮงบ่ได้แล้วมันสิปากคน หวานกินหมกปลา คำแรก ก้างสักแข้วคน
กินบ่เบิ่ง
เบิ่งบ่หี คำแรก
คำแรก <laughs> มุมโลดบ่
โอ้ย
ปลาเข็งหน่อยพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาหมด มันสิตายแห้งตายแล้งเอาไปปล่อยบัดนี้ ปล่อยลงสา ซุมหนึ่งเอาไปหมก หมกอยู่บ่
บ่หมกดอก น้อยเกิน บ่มีหม่องกิน โอ้ย เบิดแล้วบ่ เบิดอีหลีแล้วบ่
นั่นดิ ปีนท้อง ข้ามเบิ่ง
เบิดแล้ว น้ำทางดิ นี่บ่ ไป บ่มีเอาไปปล่อยซะ ได้คลิปเลย สองอัน ใช่แล้วบ่ลูก
เอาจนฮอดปล่อยเลย สิพาไปปล่อยเลยนะ ตายแล้วบ่ ตายเอาเด้อ สิปล่อยเด้อเด้อบัดนี้ ไป มื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อ ทำการปล่อยปลาเด้อมื้อนี้ บ่กินเด้อปลาซุมนี่
ปล่อย
ปลาซุมนี่ที่เป็นปลาปล่อย ปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลานะคะ ไป พากันไปรักษาตัวดีๆ เด้อ นี่ปลาใหญ่คาบกินเบิดเด้
เดี๋ยวมันลงไง
ย่านหมู่บ่เห็น เดี๋ยวมันก็ลง ย่านพี่น้องบ่เห็นนำ ไปไป ตัวรอด
ไปแล้ว
ผู้ปล่อยปลาก็ให้อยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย
นี่
เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไป ลงไป ตัวนี้คือเป็นตาบ่อยากรอด เอาเลยสากว้างละ ไป ไปได้บาดนี้
ปีหน้ามาซีดเบ็ดก็สิได้กินปลาเข็ง
ปล่อยเพื่ออนาคต ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า
ลงยูทูปก่อน